สุขสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับเกษตรวิถีพุทธสวนพุทธเกษตรวันนี้เราอยู่ที่พื้นที่แห่งความสุขนะครับ เราจะมา อัปเดตนะครับนะดอกสะเดาฮาวายสายพันธุ์ขาวผ่องนะครับนะ
ครับ
นี่คือลักษณะของดอกเขานะครับพี่พิมสวยงามมากๆนะครับนะปีนี้ออกตั้งแต่เดือนสิงหาแล้วครับ แต่ว่าช่วงนี้จะออกเยอะมากนะครับ นะออกก่อนฤดูกาลกันเลยทีเดียวนะครับนะ ได้กินก่อนเพื่อนนะครับ สำหรับใครที่สนใจกิ่งพันธุ์นะพิมพ์เนาะก็สามารถที่จะ คอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์นะครับ ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะตอนนะปีนี้เราจะตอนนี้เยอะนะครับเราจำหน่ายนะพิมพ์ นะครับนะอยากกินของดี ของอร่อยนี่เลยครับนะกินเพื่อป้องกันนะครับ สมุนไพร พืชมากคุณค่านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ
ใครอยากได้คอมเมนต์ไว้เลยนะครับ